ขาวงามเพชรแสนเหลี่ยมจนกับดุกดังเพชรนำชัยขาวเพชรแสนเหลี่ยมจนกับดุกดังเพชรนำชัยขาวงามแสนเหลี่ยมนะครับ
วันนี้ดูกันไหนครับ
ขาวงามเพชรแสนเหลี่ยมเลยปานเลยครับ
ดำกับข้าวนะครับ
ขาวงามแสนเหลี่ยมเลยปานเพชรเลย กล้องในบูมขายกูเลยครับ เป็นดำในจอทีวีนะครับดำในจอทีวีดุกดังเพชรนำชัยกับเรื่อยหล่อเล็กกับดุกดังเพชรนำชัยเรื่อยหล่อเล็กกล้องน้องแบงมูซี่บอลอกับ ดำแดงแดงดำกับในจอทีวีดำแดงแดงดำกับในจอทีวี สู้กันสุดฤทธิ์สุดเดชสู้กันสุดฤทธิ์สุดเดชสู้กันสุดฤทธิ์สุดเดช นกถูกผูกับสนามบอลอกับก็ขอบคุณนายว่ามันทุกมงคลนะครับ นายตาน้ำ ขอบคุณพี่นามารานุกับขอบคุณคุณมาโนเส้นป้องกับนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะ นี่พาไป ไอ้ลำจีบายไอ้ข้าวโตขึ้นไป ข้าวเป็ดเส้นเลี่ยมนึง เอ้ ไอ้ข้าวป้าไป นี่ ไอ้ข้าวทำใจได้มั้งเอา ข้าวทำใจได้กลางเอา ตันอยู่ไม่อยู่ไอ้ดำตันอยู่ไม่อยู่ ดำตันอยู่ไม่อยู่ การอยู่ไม่อยู่ ไอ้ข้าวรุ่นปักเดียว รุ่นไม่ได้ฮะใจก็ ทานไม่อยู่แล้ว
เชือกควายดำ
ข้าวไปไหมครับ ไอ้น้ำมันไม่กลัว จัดเจนครับ จัดเจนไม่ต้องวนเศร้า นี่แมวแล้ว ข้ามาตะเวกลางข้ามาตะวะ ควายดำแล้วนี่กลางเล็กกาแฟเลยนะ ไปแล้วครับพนวิดาอะไรแล้วครับ จัดเจนกับจัดเจนไม่ต้องมุ่นเศร้า ข้าวแปดแสนเลี่ยมเลยปานเรือเอ็ดของไหนบุ๋มไก่โกโพเรือเอ็ดกับจากไก่โกโพเรือเอ็ด เจ็ดนาทีกับเจ็ดนาที
ตัวนี้เราว่าตัวนี้ก็ต่อที่ขั้นต่อที่ขั้น
ร้อยนี่สุดยอดนี่โคร้อยคนนี้ ร้อยคนนี้ ควายข้าวควายข้าวเป็นควายชนะกับควายข้าว
มาต่อมาต่อเราว่าไปกันรับไปเลยอยู่แล้วเราว่าอะไรโกยโกยเลย
ข้าวแปดแสนเลี่ยม ข้าวแปดแสนเลี่ยมกับข้าวแปดแสนเลี่ยม ข้าวแปดแสนเลี่ยมกล้องใน เรียปานเลยกล้องในบุ๋มไก่โคเป็นอะไรเป็นควายชนะกับเป็นควายชนะ
ไอ้ว่าจัดนะจะไปกันเนี่ยกูปาดามาแดงกัน